<laughs> ไปอบรมที่เฉลิมพระเกียรติอยู่ นะครับ
เอาดินใส่ครับ
อ้าวเพชร
เพชรดูอาจารย์
อย่างนี้เนาะเราเอากระทงซ้อนกันประมาณสามชั้นเนาะ อ้าวส่งให้เขาหน่อย
ได้มาแล้วฮะได้มาแล้วครับได้มาแล้ว
อ๋อแล้วก็หยิบพีทมอสขึ้นมาเนาะพีทมอสในกระมังนะครับ
นี่
ใส่ลงไปในกระทง ทีแรกใส่เต็มเนาะแล้วก็กดให้มันยุบ นะครับ กดให้มันยุบลงไปหน่อยนึง
พอแล้วฮะพอแล้ว กดกดเลย
นะครับ
เดี๋ยวจะเอาโผล่หน้าอีก
เสร็จแล้วเราก็จะหยิบเม็ดกระท่อม ทีนี้เม็ดกระท่อมเนี่ยมันนิดเดียวนะครับงั้นเราหยิบมันนิดเดียว หยิบโอ้โหมือเปียกมันติดมาเยอะเกิน นะครับแล้วเราก็มาโรย นะครับอย่าใส่เยอะนะใส่เยอะแยกแล้วมันตายนะครับ มันผมเผื่อไปหน่อยแอบใส่กระเป๋าไปอีกนิดนึง <laughs> นะครับเนี่ยประมาณนี้พอมองเห็นอยู่เนาะ
ครับครับ
อย่างนี้เนาะ เห็นไหมเห็นเนาะ
อ๋อค่ะค่ะ
จะทำด้วยก็ได้นะ เสร็จแล้วเราก็เอาพิษมอสอีกนิดนึง ปะหน้าเพื่อไม่ให้เม็ดมันหนีเนาะ แล้วก็กดไปนิดๆเนาะกดเพื่อให้มันอยู่ที่เนาะ
นี่ครับผมผมเทเลยฮะเดี๋ยวจะจับขึ้นให้ฮะ
ตรงนี้เข้าใจไหมทำทันไหม
จะได้หยิบง่าย
เข้าใจทุกคนเนาะ
ค่ะ
เพชรล่ะ ไหนวะ
ข้างหลัง
อย่าแอบข้างหลังสิกูเสียวหลัง เนาะ พอแปะทับไปแล้ว
นี่ฮะเม็ดกระเทียม
อันนี้เป็นน้ำผสมน้ำยาเร่งราก พอละแค่นี้เนาะโอ้ยเอาเผื่อไปหน่อย มันจะแฉะเกินไปมันจะเน่า
เยอะหน่อยก็ได้ครับไม่เป็นไร
หลังจากนั้นครับพอขั้นตอนนี้เสร็จ
ไม่เยอะหรอกฮะเป็นใบมัน
เนาะ อ่าเป็นถุงกิฟเนาะ
เม็ดมันดำ
เยอะเยอะเยอะ เยอะเกิน เยอะเกินในเวลาแยกมันจะตายครับ เหมือนหว่านข้าวครับ
เนาะพยายามเข้าไปในถุงนี่เนาะ
มันจะได้เยอะ
พอเข้าเสร็จแล้วก็ล็อกซิปซะ
กลายเป็นได้น้อย
แล้วเอาไว้ในที่ร่มลำไรให้มันมีแดดส่องบ้าง แล้วสัก เจ็ดถึงสิบ วันมันจะเริ่มงอก ก็จะเป็นเขียวๆขึ้นมาเล็กๆก็เอาให้มันได้แดดมากขึ้นนิดนึง นะครับเราจะแยกต่อเมื่อมันมีสี่ใบ อันช่วงที่มันยังไม่มีสี่ใบก็ไม่จำเป็นจะต้องไปเปิดถุงแต่ถ้า เจ็ดถึงสิบ วันแล้วยังไม่งอก ความชื้นอาจจะไม่พออาจจะฟิตๆเพิ่มไปหน่อยน้ำเปล่า นะครับเนาะ แล้วก็ไปไว้ ตรงข้างๆหน้าต่างให้มันได้แดดหน่อยแต่เผลอกลางวันแดดอ้าวเลยอย่างนี้ไม่ได้นะ นะครับอ่ะใครสงสัยไหม
โอ้เขาให้ใส่เยอะๆฮะผมใส่สองใบ
วิธีการนี้นี่พอได้ทุกมันไม่ได้ทุกแบบเลยครับอาจารย์
เฉพาะกระท่อมครับ
เฉพาะกระท่อม
แคคตัสก็เพราะอย่างนี้อาจารย์
เหรอ
ครับ
อ้าว
เหมือนกันเลยพิษมอสนี่แหละ
อาจารย์ถ้าไม่มีพิษมอ
เหรอ
แต่ว่าแค่ไม่ต้องโปะหน้า
สเอาอะไร
อ๋อ
โรยเลย
ไอ้นี่มันมันมันกลัวมันจะเคลื่อนไง
อืม
ก็เลยโปะหน้าไปนิดนึงบางๆโอ้โหเยอะไปนั้นอ่ะ
เยอะแล้วมันแยก
แยกไม่ได้นะมันแยกไม่ได้นะครับ
เอาปล่อยออกได้ไหมคะ
เอาได้หยิบออกมานิดนึง
เนาะ
เออเพราะถ้ามันขึ้นแน่นเนี่ยมันมันเกลี่ยเกลี่ยมันออกไปหน่อยเอออย่าให้มันใกล้กันเกินนะเอออ่ะโอเค
สมัครสมัคร
ปะนั่ง
สักคน
อ่าแล้วพี่กระทงพี่เป็นไรนะฮะ
ใส่ดินเยอะไปครับอาจารย์
นั่นไง
มาก่อนคนอื่นเนี่ยนะ
มันบางไปหนูว่าใส่กระทงหลายกระทงหน่อย
ได้ครับอาจารย์ไม่เป็นไรครับ
เอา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 
ใส่
รุ่นอาวุโสแล้วไม่ว่ากัน อ่ะพอแล้วฮะอ้าวถุงซิปใส่เนาะ
ใส่น้ำยาเร่ง
เดี๋ยวถือกลับไปเพราะว่ากลุ่มเราจะต้องไปกลุ่ม
ที่
ที่หนึ่ง
กลุ่มหนึ่งกลุ่มหนึ่งก็คือหัวหน้าหวังใช่ไหม แล้วก็ขึ้นไปไว้บนห้องเรียนก่อนแล้วก็ลงมาที่หัวหน้าหวังใกล้ๆเนาะเพราะถ้าให้วางไว้เดี๋ยวก็ลืมหาไม่เจออย่ามาถามผมอีก